เฉลยข้อสอบ O-NET ม.6 เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันโดยที่ f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองบวก 4x ลบ6แล้วถามว่าข้อใดถูกต้อง มีมาให้ 5 ช้อยนะคะ จากที่เขากำหนดมาให้เราก็จะเห็นว่าเป็นฟังก์ชันกำลังสองหรือพาราโบลา แล้วเราก็จะมาดูว่าเป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำ เราจะดูที่ค่า a หรือตัวเลขหน้า x กำลังสอง ซึ่งก็คือลบ1ก็คือจะเป็นพาราโบลาคว่ำ ซึ่งพาราโบลาคว่ำจะให้ค่าสูงสุด เราก็จะตัดข้อ 4 กับข้อ 5 ออกเพราะเขาให้ค่าต่ำสุดมานะคะ และ b เราจะเป็น 4 c เราจะเป็นลบ6โดยค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดหาจากค่า k หรือค่า y มีสูตรคือ h เท่ากับลบ b ส่วน 2a หรือ k เท่ากับ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a ซึ่งเราจะใช้สูตรนี้นะคะ เราก็จะได้ k เท่ากับ 4คูณลบ1คูณลบ6ลบ4กำลังสองทั้งหมดส่วน4คูณลบ1จะได้เป็น 24ลบ16ส่วนลบ4แล้วก็จะตัดทอนกันเหลือลบ2ดังนั้นเราก็จะตอบช้อยข้อที่ 2 ค่ะ